โอเคครับเพื่อนๆแปลงนี้ของพ่อผมก็7 ไร่นะครับ ข้าวหอมทวีเหมือนกันหมด ดำวันเดียวกันหมดเลยครับ ดูดิแปลงนี้จะได้สักกี่ตัน แมงกระเบื้องเล่น แทบทุกเจ้าเลยตอนนี้เพื่อนๆ เนี่ยเห็นเขียวหน่อยเขียวหน่อยใส่เลยไม่รอแล้วครับ เดี๋ยวทำใหม่
เต็มไปหมดอะ
เนี่ยสายพานตัวนี้หลุด
มาใส่ก็ไม่เข้า ลื่น
หลุดตรงไหน
<laughs> ว่าหลุดตรงนี้ก็ดิ
ก็แกะโดยตรงที่กันมาอ้าวมันก็หมุนมันอยู่
เรียกไปฮะโอ้โหไม่อยากเรียกเลยอะ
หลายคนกำลังเกี่ยว
มา
เอาข้าวออกไปแล้วนะ
เรียกไปฮะโอ้โหพี่ลืมไม่แงะไม่เคยมือโบกโบกอะไรก็ มันติด
โอ้โห โอ้โห หล่อนได้ไหมเนี่ย
ลังร่อนได้ไม่ร่อนไม่ได้อะอยู่ที่สี่รอบเต็มหมดอะ
<laughs>
ลงแล้ว
เหลือที่ในตะแกรง
เอาไอ้นั้นมา ไอ้ ฟาโก้อะ ดึงได้ปะล็อกได้ปะวะ
หมุนดิหมุนตู้ดิ
หมุนตู้
ตู้มัน
มัน
มึงต้องดึง
ฟรี
ฟรีเนี่ย
นี่ดึงช่วย
ฟรีไหนเอ้า
นี่ต้องดึงนี่ช่วย
เอาหมุนได้เอา
ไม่น่าฟรีนะ
เอาหมุนตู้เออมึงเอาไม่อยู่วะ
ก็มาตะกี้หมุนแล้ว
หมุนดิลองหมุนดิ
เฮ้ยมีคีมล็อกว่าเอาคีมล็อก
อย่างเดิมไง
กลุ่มไว้อะ
ฮะ
กลับอย่างเดิมป่ะ
พี่เริ่มมีครีมล็อกป่ะบนโน้นน่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
มีครีมล็อกป่ะ
นั่นผิดทางเปล่า
ฮะ ถูกแล้วเมื่อกี้มันบิดมันฟรีเขาหมุน
อ้าวที่หายไม่มีตูดเขียวอีก
อ้าว อะไรอ่ะ
ครีมล็อกไม่มี
แล้วตูดไปไหนแล้วเนี่ย
เอายังเอาหมุนยังเอา
เฮ้ยเอาเข้าก่อนปลดออกจากนี่ได้ป่ะ
ไม่ได้อะ
นี่เข้าง่ายกว่าป่ะ
ไม่ได้
เนอะไม่ต้องคิมล็อกแล้วเอาเลยเอา
เอาไปก่อน
เดี๋ยวหลุดลูกกิ้งหลุดลูกกิ้ง
เอาเดี๋ยวจะหลอกให้หมุนให้เข็ดเอา
ไหนอ่ะ แมวไม่หนีบอย่าหนีบไม่ต้องหนีบให้หมุนอย่างนี้แหละ แรงดีอยู่แล้วนะเรือเอา เอา
เออ
เอา
มันไม่ไปว่ะหนีบต้องหนีบเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย อัดนี่ด้วยมั้งเดี๋ยวเบาดิ โอ้โห ต่อข้าวในนี้ออกด้วยนั้น ข้าวเยอะเนี่ย นี่นะไม่ไปยักเนี่ยมันฝืดปกติมันต้องลื่นเนี่ย หลุดแล้วข้าวทางบนอุ้มมันโผล่แล้วไหลลงมาสิ
น่ากลัว
ได้นะ
เดี๋ยวเอาคลิปล็อกช่วยบิดเผาช่วยด้วยเอา
ไปได้นะ
เอา
เดี๋ยวนี่ยังไม่ได้ขึ้นเลย
โอ้โหจะเข้ากึบแล้ว
โอ้ย
เอา
รอนักแข่งไปแล้ว
เข้าแล้ว ต้องให้ถึงมือ
ไป
ไปปลดไว้ก่อนไฟเบอร์แล้วค่อยใส่ ไปลองดิ
เนาะเก็บให้หมด
แหม่แค่นี้ทำเป็นหอบ
นี่เดี๋ยวข้าวมันลงมาเรื่อยเอาขึ้นนี่ขึ้นไปเก็บก่อนข้าวอะ ข้าวขึ้นไปเก็บก่อน เดี๋ยวมันต้อง
ไม่รู้ว่าเลด ไอเลดในนี้มันแตกก็เปล่าเพราะข้าวเต็มกระบวยเลยในเนี่ยอาจจะแบบ
เอา ระวังมือระวังมือนะ
อัดหนักจนถีบสายพานเด้งอ่ะเดี๋ยวรู้เอาพอใส่ไปแล้วอ่ะ บางทีก็แสดงว่าเลดที่พันมาแตก ที่พันอะเกลียวเลยครับ สับปั๊บเดียวเลยไม่ต้องเลียแล้ว เอ้า เป็นยังไงนะ
ฟ้าหลุด
เดี๋ยวฮะ ลูกกิ้งรุด แม่
อะไรอีกวะ
เอาออกไว้
แม่ ไหน
ก็เอาออกก็ไว้หมุนมาเลยเนี่ย
โอ้โห เอาสับนี่จมเลยไง
สามก็จมเลย
แม่
ดูกันหมดเลย
ดีมือไม่แตกอะ สับเบาด้วยอะ
จะเต็มที่
เอา บึ๊บเลย นี่อัดตัวนี้นี่ เบาเบาดับเครื่อง ไปเทข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวทอดเกลียวดู ไปเทข้าวก่อน เอาเพื่อนเดี๋ยวให้นลือเทข้าวดูก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะพับท่อดู แต่โอกาสที่เลดที่พันมา โอกาสที่จะหลุดจากรอยเชื่อมอ่ะ แล้วไอ้พวกนี้พอขาดแล้วนะจะไปขัดข้าวไม่ขึ้นแล้ว หรือตัวตีอาจจะหมด แต่จ่าบอมเขาของเขาก็จะหมดอยู่ คันนี้คันจ่าบอมนะเดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวรู้กัน ข้าวเต็มเกลียวเลย ส่งไม่ขึ้นผมว่าเลด อาจจะขาดแท้ เดี๋ยวดูก่อน ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเพื่อนๆขึ้นแล้ว ไอตัวพันนี้เดี๋ยว เนี่ยได้ยินเสียงควงไหม เนี่ย เลดแน่ๆควัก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  แต่เกี่ยวได้อยู่ ล่อนไว้ก่อนนะลือล่อนไว้ก่อน เพราะว่าข้าวขา ตะแกรงเยอะ เอาเกี่ยวได้เกี่ยวไว้ก่อนเอาให้จบนาพ่อเหมือนกัน หมดแล้วนะข้าวที่ร่อนมาในตะแกรงนะครับ นี่เสียงเลดควงโดน โอ้ แต่เมื่อกี้เนี่ยเสียงได้ดังอ่ะเมื่อกี้ผมพูดอาจจะเป็นเสียงอันนี้แหละไม่ใช่เสียงนี้ถ้าจะไม่ต้องควัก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  เมื่อกี้เนี่ยเพากลางแล้วสั่นแหละ เดี๋ยวจะดูก่อนแต่ก็คือเราก็สันนิษฐานดูก่อนไงเดี๋ยวเลย อย่าเพิ่งเด้อ เนี่ย คือเลสจะหมดแล้วคือรอยเชื่อมเนี่ยอาจจะแตกเขาอาจจะหลุดมา ถ้าไม่มีก็คือแสดงว่าเกี่ยวจน โอ้ลูกปืนน่าจะแตกเนี่ย ลูกปืนแตกแล้ว เลสไม่แตกนะครับ ไม่แตกไม่แตกไม่แตกออกเพราะแต่ต้องมีเห็นบ้าง ลูกปืนน่ะแตก ลูกปืนแตก แต่ลูกปืนแตกไม่ได้ทำให้อัดอาจจะอัดเพราะว่าสายพานโดนเกี่ยวอะไรหลุด ไปเหมือนเดิมเกี่ยวได้ อย่างเงี้ย ติด ไม่หมดหรอก น่าจะหลุดเลยแหละอัดจนหลุดอ่ะ
โอ้แสดงว่าข่าวดี
หื ข่าวดีด้วยอ่ะ
ข่าวพันธุ์ผสม
<coughs> ไป ตะแกรงเอี่ยมแล้วใช่ป่ะ อ่ะไปครับเพื่อนลงเกี่ยวแล้ว เดี๋ยวดูเกี่ยวคอยดูเกี่ยวให้นาลือก่อน โอเคไม่โหลด เกี่ยวแย่แล้วของจ่าบอมอะ เราทำกันไปก่อนเกี่ยวนาปีนะแล้วตอนจบฤดูนาปีแล้วอะเดี๋ยวต้องรื้อดู อันตรายอันตราย พอได้นะฮะข้าวเนี่ยแต่ก็แมงกระเบื้องกินนะ พอได้อยู่ อ๋อตลงแล้วเทเลอร์มารับนะเลยแล้วนะฮะไปส่งพี่โอเข้าบ้านมา
ปีนี้ดีค่ะ
อันนี้ดีเนาะ
ลูกเบี้ยดีอ่ะดีตั้งแต่ต้นแล้ว
โอ้อันนี้ดีข้าวพ่อผมแป้งนี้ดี ดูไหลดิไหลดีอย่างเงี้ย โอเคครับเพื่อนๆเต็มมาแล้วนะฮะอันนี้อุ้มที่สองอ่ะเต็ม อุ้มแรกของพ่อผมอ่ะได้สักประมาณเกียร์80เพราะโผล่เอง แล้วยังเหลืออีกเยอะเลยแถวนี้อีกแล้วซิ่งนู้นอีก โอ้7 ไร่ขนาดนี้ก็ถือว่าได้ดีนะครับ ฮะ
ควันขึ้น ว่าไอ้ควันอะไรขึ้น
ควันอะไรอ่ะ
ควันโม่
ควันโม่ขึ้นลูกปืนแตกสิ
แตก
เอาอีกแก้วเป็นงานอีกแก้ว <laughs> เล่นในจุกอีกแก้ว เนี่ยเพื่อนรถหลายคันนะซ่อมคันนู้นเสร็จคันนี้เข้าต่อ <laughs> เนี่ยรถเกี่ยวอะอย่างนี้นะครับ อันนี้รวมกับของผมนาแปลงในมาด้วยนะฮะ ของผมได้4 เกียร์ 30เพื่อนๆไปช่างมาแล้ว อันนี้ของพ่อผมเต็มรถนั่นแหละดูแล้วนะแต่ยังเหลืออีกนะครับ แล้วมาลุ้นกันว่ามันจะเต็มไหมแต่มันน่าจะพอดีรถแหละนะมั้ง
ว่าเหม็นอะไร
นะฮะ
มันก็ชิวชิวเลยอ่ะ
ไฟจะลุกเปล่าล่ะ
ไม่รู้ว่าเหม็นอะไรที่นอนดูเอาไอ้มันเหม็นอะไร
นี่แหมจมูกดีทันทีเลยนะเนี่ย ระแวงระแวงอัดไปทีระแวง <laughs> โอเคครับมันลือเทไปก่อนเดี๋ยวมาดูอุ้มอัดกันเนาะ รวงแห้งเหมือนกันนะครับแต่ก็ถือว่าได้ดี5 เกียนสบายแหละ มันก็เบื้องกันทีเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย แต่แปลงนี้มันดีอยู่ข้าว นี่เห็นปะมีตัวเนี่ย ทุกที่แทบทุกเจ้านะครับไม่ต้องหรอก เล่นทัดแย่เลย ของพ่อผมน่าจะดีที่สุดละแปลงเนี้ยนะ เพราะว่า7 ไร่ 5 เกียนกว่าแล้วมั้งเนี่ย นี่แห้งหมดเลยนี่หักไปเลย แต่เต่งแล้วแหละ <laughs> เนี่ยช่วงนี้ไหลดีโอ้เป็นเกวียนอีกแล้ว5 เกียนกว่าสบายสบายเนี่ยฮะรวงของพ่อผมเขางวยดีแต่อันนี้ที่นั่นหักลงไปเลย โอ้ไหลบึบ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  เหลือกี่รอยอะ2 รอยครึ่ง แต่ก็ยาวอยู่ โอเคครับเพื่อนเราก็มาเทนอกนะฮะดูเนี่ย โอ้
อะไรไม้อ่ะ อะไรไม้อ่ะ
ขยับไม้
รถไปได้
เอาดิชนเลย เขาไปลากไม้กัน พอดีพอดีรถเหรอครับ หัวอาจจะไม่เต็มหรอก เดี๋ยวนานๆบอกอัดท้ายไว้ก่อน ข้าวน้ำหนักดีนะครับ เกี่ยวสดอย่างเงี้ยเดี๋ยวตุยเลยหนักกว่าของผมอีก หนักกว่าของผมนานนอกอะนานโตอันนู้นแห้งไปหน่อย ไม่เอาละต่อไปเกี่ยวข้าวสดดีกว่า เอาน้ำหนัก รอนานแมงกระเบื้องรอด้วยดิ เกือบเต็มมาฮะเหลือตรงนี้หน่อย อ่ะโอเคครับเพื่อนๆเรียบร้อยครับ ไป ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับผม เป็นงานเช็ครถดูเกียวอีกแล้วครับ โอเคครับเพื่อนๆ คลิปนี้ประมาณนี้นะฮะบาย โอ้โห โอเคครับ สวัสดีครับ